ค่ะ
สวัสดี
หล่อมากเลยอ่ะ
มึงฉีดยาเลยเริ่มอ่ะ
อุ้ย เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลยตบหัวเอ้ยรูปหลังไว้
เริ่มเลย
เป็นไง
ก่อนค่อยตบหัว
งานวันนี้ค่ะ
พร้อม
ครับผม
หนึ่งในสมาชิกครอบครัวโค้กเป็นไงคะกับงานวันนี้
ครับก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเลยครับโค้กก็เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยครับก็มีรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับโค้กครับ
อืม เมื่อกี้โชว์ skill ด้วย
กับงานวันนี้ค่ะ
ครับ
มีการโชว์ skill ทำอาหาร
โชว์ skill ดูเชฟทำอาหารดีกว่า
อ่าเออแต่เห็นควบคุมการทอดของทอดได้ดีมาก
ใช่ใช่ เหรอครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
อูนิ่มทอดเมื่อกี้เป็นไงบ้างวินอ่ะให้หนึ่งคอมเมนต์
ชอบครับคือผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้วครับพอไปแบบเห็นของอร่อยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรา enjoy อยู่แล้วครับ
แล้ว
ทำ
อาหาร
ชอบครอบครัวไหมคะ
อาหารเมื่อกี้กับมาการองอันไหนง่ายกว่ากัน
อะไรนะฮะ
ทำขนมทำอาหารบนเวทีกับมาการองอันไหนง่ายกว่ากัน
เออ
บนเวทีง่ายกว่าเพราะมา
อืม
นั่น
การองผมมีความซับซ้อนมากครับ
หลายขั้นตอนใช่ไหม
หลายขั้นตอนครับ
อ๋อ
จริงๆเราเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วเหรอวิน
ใช่ครับชอบทำครับ
อืม
ตอนที่สมัยที่แบบมีช่วงอยู่ว่างๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบเปิด YouTube แล้วก็ทำตาม
เออ
แล้วได้ไหมสำเร็จไหมเมนูที่ตาม YouTube เนี่ย
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
มีเมนูไหนที่แบบทำแล้วเด็ดเด็ดสุดในความรู้สึกเรา
<laughs> ผมทำสปาเกตตี้โบโลเนสอร่อยมาก
อืม
ใครเป็นคนการันตีใครชิมใครชิม
ใครชมฮะนี้
ชิมเอง
ชิมเองชมเองเลยคอมเมนต์เอง
ชิมเองชมเองชมเอง
แล้วคนอื่นได้ชิมบ้างหรือยังคะ
ยังเลยฮะกินอยู่คนเดียวรู้สึกว่าอร่อยเราก็เลยแบบภูมิใจกับเมนูนี้มาก
อ่ะแล้วเราทำอร่อยเราไม่คิดจะแบ่งให้เพื่อนทานบ้างเหรอให้คนอื่นลอง
เอาเหรอแล้วเคยทำให้คนอื่นกินบ้างไหม
เพราะว่าผมจำสูตรไม่ได้แล้ว
ชิม
โอ้
อ๋ออร่อย
ผมทำได้
อร่อยด้วยซ้ำ
ไม่ซ้ำจำสูตร
รอบเดียว
จำสูตรไม่ได้
ไม่ได้
ทำได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวอร่อยได้ครั้งเดียวพอแล้วครับ
เออ โอ้โหของสวรรค์
แล้วก็มีเคยมีเมนูอื่นที่ทำแบบให้คนที่บ้านทานอะไรบางอย่างบ้างไหม
ก็จะเป็นไข่ดาวไข่เจียวอะไรประมาณนี้
อืมแล้วของอร่อยต้องกินคู่กับอะไรคะพี่วิน
เออไม่ง่ายๆ
โค้กไม่มีน้ำตาลแน่นอนครับผมยิ่งอร่อยกว่าเดิมครับ
อ่ะฝากงานวันนี้หน่อย
เอาฝากหน่อยค่ะมีกิจกรรม
ได้ครับฝากด้วยนะครับผมสยาม
ที่กลางสยามเลย
is cooking นะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับวันศุกร์นี้ครับจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับก็มีมากกว่า50ร้านมาให้เชิญแบบว่าชวนชิมกันได้เลยนะครับอร่อยทุกร้านเลยครับ
ค่ะ จ้าอ่ะมาที่เรื่องของเรานะคะ
เรื่องงานซีรีส์ก่อน
ครับ
ที่นิตยสารฟอบยกให้เราเป็นแบบว่าดาวรุ่งเอเชียคนไทยคนแรกของโลก
ครับ โอ้ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าเป็นหนังสือนิตยสาร Forbes เนี่ยคือเป็นนิตยสารที่เราติดตามมานานแล้วก็เป็นแบบ
อืม
Head Magazine ระดับโลกครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากที่มีชื่อในนั้นครับ
เออตอนที่เห็นว่ามีชื่อเราเข้าไปนี่คือยังไงฮะตกใจไหมว่าเอ้ยเข้ามาได้ไงแล้วเป็นคนไทยคนแรกอะไรเงี้ย
ตกใจอย่างที่เล่าตอนแรกคือแบบรู้สึกว่า ของปลอมหรือเปล่าแต่ว่าพอเข้าไปเช็คก็คือเป็นของจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากครับก็เหมือนเป็นอีก
เออ
เขาเรียกว่าอะไรกำลังใจหนึ่งครับให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปครับ
เป็นผู้นำด้านแฟชั่นด้วยนะ
โอ้ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับเราก็เพิ่งมาค้นพบเหมือนกันว่าเราชื่นชอบแฟชั่นมากๆตอนที่แบบว่าเราได้ทำงานในวงการแล้วก็ได้
เออ
ทดลองหลายๆลุคครับ
อย่าง taste ของวินเวลาเราวินออกงานอะไรเงี้ยเรามีส่วนในการช่วยเรื่องเสื้อผงเสื้อผ้าหรือลุคต่างๆเองด้วยไม่รู้เราออกงานต่างประเทศหรืออะไร
จริงๆทุกงานเลย
เออ
ได้แม้กระทั่งอีเวนต์อะไรทุกอย่างคือเราแบบช่วยดูกันตั้งแต่แรกช่วยกันปรึกษากับสไตลิสต์ครับ
เออ สไตลิสต์ได้ทำงานไหมฮะ
ทำงานครับทำงานเราทำงานอยู่ครับ
อ๋อโอเค <laughs> แต่เราเป็นคนแบบคิดไอเดีย
สไตล์ไหนที่
ร่วมกันคิดครับช่วยๆกันครับเขาก็จะรู้สไตล์ผมอยู่แล้วว่าผมชอบประมาณไหนไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็มาแชร์กันแล้วก็รวมกันออกมา
เออ เออ
สไตล์ไหนที่วินแบบรู้สึกว่ามั่นใจที่สุดแล้วน่าจะได้ใส่เข้าไป
สไตล์ไหนเหรอครับก็จริงๆคือผมจะชอบแบบ oversize หน่อยเป็นชุดแบบ oversize อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กางเกงแบบว่าพอดีทรงเนี่ยครับก็จะเป็นสไตล์ที่ผมชอบ
อ๋อ
ที่จริงอย่างแฟชั่นนี่มันช่วยแรงส่งเสริมแรงบันดาลใจด้านไหนให้กับเรามั้งอะวิน
จริงๆหลายด้านเลยนะเพราะว่าจริงๆคือเราทำงานในวงการเนี่ยเรามีโอกาสได้ลองใส่ชุดหลายแบบมากคือบางอย่างบางชุดเนี่ยที่เราคิดว่าแบบเราไม่สามารถใส่ได้หรือว่าเราแบบจินตนาการตัวเองไม่ออกว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ได้ทดลองแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราก็ใส่แบบนี้ได้นี่มันก็เหมือนการเป็นการแบบเปิดโลกให้เราเหมือนกัน
อย่างตอนนี้สนุกกับแฟชั่นมากขึ้นทุกวันเลยไหมคะคุณวินครับ
กดดันไหมพี่อืม
ใช่สนุกมากเพราะว่าจริงๆคือผมทำแบรนด์ของตัวเองด้วยครับผมแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของแบรนด์เราอะครับผมแล้วก็เราไปเจออะไรมาหรือว่าเราได้ลองใส่อะไรมาที่มันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีเราก็เลยเอามาทดลองใส่กับแบรนด์เราด้วย
เออ เออ
อย่างอย่าง
กลายเป็นการกดดันไหมพี่วินเวลาแบบว่าจะไปไหนมาไหนมันคนก็จะคาดหวังแล้วเพราะเราแบบเป็นผู้นำด้านแฟชั่น
แต่ละลุค
ครับก็รู้สึกว่าเราสนุกกับมันมากกว่าคือทุกวันเรา
อืม
enjoy กับการที่แบบเออเราจะหยิบชิ้นนี้มา match กับชิ้นนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึก enjoy แล้วก็สนุกกับมันมากกว่าครับ
เมทวินจะไปสุดแฟชั่นได้ถึงขนาดไหนอะลูกจะมีวันหนึ่งแบบว่าเห็นสไตล์แปลกๆหรือแต่งอะไรที่แบบว่าฉีกแนวไหม
อย่างแต่ละคอลเลค
ก็ต้องลองดูครับต้องรอดูไปเพราะว่าเราก็ทดลองไปเรื่อยๆเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีสไตล์
เออ
trend มันเปลี่ยนตลอดเราก็ลองพยายามลองแบบใหม่ๆลองใส่ดูครับ
แต่ละคอลเลคชันใช้เวลา
เออ
create นานไหมวินกว่าจะได้ออกมา
โอ้โฮนานมากครับคือแต่ละคอลเลกชันเนี่ยคือเรา plan กันแบบ6เดือน7เดือนอะไรอย่างเงี้ยเลยครับว่ามันเป็นไทม์ไลน์หมดเลยที่เราวางกันในบริษัทครับ
อืม
อ่ะซีรีส์ของตัว
อ่ะมาเรื่องละคร
ครับ
กับพี่เต้ยซีรีส์กับพี่เต้ย
ซีรีส์หน่อยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีรีส์
อ๋อซีรีส์
ตอนที่ฟิลิปปินส์
อ่า
อ๋อหนัง
หนังอ่า
ครับอันนั้นมันเป็นหนังฟิลิปปินส์ครับที่ไปถ่ายที่ฮ่องกง
อ่า
ใช่ครับก็ถ่ายเสร็จไปแล้วครับก็ปิดกล้องไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็รอดูวันที่จะ เปิดเขาเรียกว่าอะไรฉายเข้าโรงเหมือนกันครับว่าสรุปแล้วจะเป็นช่องทางไหนบ้างหรือเป็นวันที่เท่าไรบ้างก็รออยู่เหมือนกันครับ
ฉายเข้าโรง อืม ถ่ายทำยากไหมพี่วินอันนี้ไปถ่ายที่ต่างประเทศเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันที่เราแบบไปถ่ายทำต่างประเทศเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยากมากๆคือพูดภาษาอังกฤษทั้งเรื่องเลย
เออ เออ
อ๋อ
ก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราท้าทายมากๆเราพยายามแบบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอย่างเต็มที่เพื่อแบบจะถ่ายทำเรื่องนี้เพราะเรารู้สึกว่า
อ๋อ เออ เออ
เออเราแบบไม่เคยแบบได้เล่นละครที่เป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วพอเราต้องมาใช้แบบ100%เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
100% อืม
อย่าง
เป็นอะไรที่แบบท้าทาย
อืม
ปัญหาก็คือพูดติดๆขัดๆอยู่ด้วยครับเพราะว่ามันตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบบางทีเราไม่มั่นใจเนาะเพราะมันเป็นแบบเรื่องแรกของเราแต่ว่าเราพยายามเต็มที่ให้มันออกมาดีที่สุด
เออ เออ
ด้วยความที่ประกบกับนางเอกต่างชาติครั้งแรกมันเป็นยังไงบ้างครับคุณ
ครับ โอ้โฮตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากคือผมว่าเรื่องที่กังวลมากที่สุดของผมคือเรื่องภาษาเลยครับเพราะว่าแบบเราเล่นเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็สกริปต์ทุกอย่างบททุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแต่ว่าฝั่งเขาก็เขาค่อนข้างเก่งด้านภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกเออค่อนข้างกดดันเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะแบบเต็มที่
อืม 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 แต่ วินก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องภาษาอยู่แล้วมั้ยเพราะเราก็เรียนอินเตอร์มา
อย่าง
<laughs> ครับแต่ว่ามันก็มันคือมันตื่นเต้นมันก็ยังกดดันอยู่ครับ
เออ เพราะมันจะไม่เหมือนการทำงานตอนเราอยู่ไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อย่างเรื่อง acting อย่างนี้มีปัญหาไหมอย่างการรับส่งกันระหว่างแต่เขาเป็นนางเอกต่างชาติแล้วเราว่าคน
ผมว่าด้วย skill ของเขาค่อนข้างเก่ มากๆคือผมโชคดีด้วยที่ได้ร่วมทำงานกับเขาเพราะเขาเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วครับผมแล้วพอเรื่อง acting เนี่ยเรามีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันด้วยเรามีการ เวิร์กช็อปกันหลายรอบมากกว่าที่จะได้ถ่ายทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเรื่อง acting ก็โอเคไม่ได้กดดันเท่าเรื่องภาษาครับ
เอออ่ะ
อ่ะ
เรื่องหนึ่ง
กลับมาที่ซีรีส์กับพี่เต้ย
ที่ เออ Enigma
ครับ
เป็นยังไง feedback เป็นไงบ้าง
2
ใช่
พี่วินหลังจากประกาศออกไป
หลังจากเปิดตัวมาแล้ว
โอ้ก็ดีมากครับดีมากครับแล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ทำงานกับพี่เต้ยครับเพราะว่าจริงๆเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานมาน่าจะ2ครั้งก็คือ
อืม
มีถ่ายนิตยสารรอบนึงแล้วก็มีถ่ายที่เป็นตัวสินค้าหนึ่ง
เออ
ครับผมก็มีโอกาสอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาร่วมเล่นซีรีส์ด้วยกันครับผมก็ดีใจมากแล้วก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์หนังแบบที่พี่เต้ยก็ยังไม่เคยได้ลองเล่นเหมือนกันที่เขาบอกครับ
เออ อืม ก็กลายเป็นแบบว่าพี่เขากลับมาบ้านหลังเก่าคือวินก็คือคนแรกเลยพระเอกคนแรก
พระเอกคนนี้เออใช่ประเดิม
ครับ เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากครับ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มขบวนการอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่ารอเรื่องบทแล้วก็โครงเรื่องทั้งหมดด้วยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวรอดูรอติดตาม
แล้วกระแสเป็นไงบ้างพี่วินหลังจากที่แบบเปิดตัวไปแถลงไป
เราเช็คยังไงบ้างครับ
ได้เช็คกระแสบ้างไหม
กระแสดีครับเช็คครับเช็คกระแสดีมากเลยครับก็มีแฟนๆที่ชอบ Enigma ภาคหนึ่งมากๆแล้วก็มารอติดตาม
เออ
Enigma ภาค2ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับแล้วก็มีเห็นบางคนที่แบบยังไม่ได้ดู Enigma 1อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมาเห็น Enigma 2ก็แบบเหมือนกลับไปดู Enigma 1อะไรอย่างเงี้ยครับก็ feedback ดี
แต่หลายคนก็ยังอินกับนางเอกคนเดิมอยู่
อย่าง
ครับ
อืม
inter fan ยังอินกับนางเอกซีซั่นหนึ่งอยู่เป็นไง
ครับผมก็ด้วยตัวรูปแบบของเรื่องเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนเป็นภาคๆเป็นสถานที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ตัวอาจินเนี่ยก็จะตัวเรื่องราวเนี่ยก็จะคล้อยตามไปกับตัวละครอาจินมากกว่านะครับ
มันมีคอมเมนต์ดราม่าแบบค่อนข้างเยอะอะค่ะว่าแบบว่าเออทำไมถึงกลับมาเป็นเต้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนไม่ค่อยเหมาะกับวินเท่าไหร่
มี
เหมือนคนยัง move on จากแบบ
โอ้
เออ move on ไม่ได้
อ๋อ
นี้ไม่ได้
move on ไม่ได้จาก
ครับ ผมว่ารอดูตัวโครงเรื่องก่อนแล้วก็บทก่อนเพราะตัวผมเองก็ยังไม่เห็นเหมือนกันครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นรูปแบบซีรีส์ที่
แม่โทษ
ค่อนข้างมี
แม่
เฉพาะทางเฉพาะ
ซับหน้า
ซับซับซับแป๊บ
เหมือนกันอะไรเงี้ย
ซับหน้าผากให้แป๊บนึง
หนึ่งพี่วิน
เออสักหน้า
ไหลไหลลงหน้า
เออ
ไม่ไหวแล้ว
งั้น
ครับ
คำถามเดิม
อ่านต่อเลย
ครับผมก็นั่นแหละครับอยากให้รอติดตามมากกว่าครับผมว่าดูแล้วโครงเรื่องมันจะเป็นยังไงมันอาจจะเป็นรูปแบบเฉพาะในรูปแบบที่ทุกคนอาจจะไม่คุ้นชินแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองดูก่อนว่ามันจะเป็น
เราพอจะเห็นกระแสผ่านๆบ้างไหมคะที่แบบคนไม่ค่อยที่จะแบบว่าโอเค
อ่า คนไม่ move on
ไม่ move on
อย่างเงี้ย
คนอยากไม่อยากให้
ไม่ยอม move on
คู่กันอะไรเงี้ย
ตัวผมเองไม่เห็นนะครับไม่เห็น
เออ
ส่วนมากจะเห็นแต่คอมเมนต์ดีๆใช่ไหมครับ
เลย ใช่เห็นคอมเมนต์ดีๆเป็นส่วนใหญ่ครับก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ายังไม่
เออ
move on ก็ให้รอดูก่อนใจเย็นก่อนแล้วก็ลองเปิดใจดูก่อนครับ
อ่า
ไม่หน่อยใช่ไหมพี่วินเพราะว่ายังไม่ทันได้เริ่มถ่าย
เออมา
เออได้เริ่มโปรเจกต์
ทำก็กระแส
แล้ว
เลย
แบบ anti มา
ไม่นอยครับไม่นอยไม่นอยไม่นอยแน่นอนครับ
เออ
ดูเหมือนเราเข้าใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับพี่วินค่ะ
เออรับมือได้แล้ว
ครับก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วครับก็รู้สึกว่าเราก็เจอ feedback อะไรหลากหลายมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เจนวงการละ
อะไรนะฮะ
เจนวงการละ
เจนวงการแปลว่าอะไร
เราว่ามี
เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญ expert
มีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้ว
อ๋อ
เออโอ้แต่หนุ่มอินเตอร์อีกแล้ว
เออ
<laughs> ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับผมแต่ว่า
มันจะไป
เออ
เราก็พอที่จะได้รับ feedback ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอยู่แล้วมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นำในสิ่งที่ไม่ดีเราสามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วก็นำสิ่งนั้นมาพัฒนาตัวเอง
อืม
ได้คุยกับพี่เต้ยเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับผมใช่
โอเคนะเรียบร้อยค่ะ
โอเคนะโอเคนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะพี่วิน
ขอบคุณนะครับ
ซับเหงือก